สวัสดีครับวันนี้พบกับช่องหาแต่แนว channel นะครับพบกับเช่นเคยนะครับ วันนี้เราอยู่ที่ หาดเทียนทะเลนะครับ จังหวัดชลบุรีอำเภอสัตหีบ ตอนนี้เราเพิ่งมาถึงนะครับ ได้สักพัก แล้วบรรยากาศจะเป็นอย่างไร น้ำจะใสไหม เราจะกางยังไง ห้องน้ำจะเป็นยังไง เดี๋ยวไปติดตามชมกันครับเพื่อนๆครับ แต่ดูบรรยากาศรอบๆก่อนนะครับ แล้วตอนนี้นะครับเพื่อนๆเราอยู่กันที่หน้าหาดเทียนทะเลนะครับ แล้วคือด้านหน้าของผม และด้านหน้าของเพื่อนๆนี่คือ ลานจอดรถและสโมสรนะครับ ด้านหลังของผมนี่คือทางเข้ามา คือเพื่อนๆจะเข้ามาก็สังเกตป้ายสโมสรนะครับสโมสรเทียนทะเล แล้วก็ให้เพื่อนๆเลี้ยวขวาเข้ามา คือที่นี่จะแบ่ง เป็น2ฝั่งนะครับ มี3เลยดีกว่าไม่ใช่2มี1มีสโมสร หาดเทียนทะเล เป็นสำหรับไว้รับประทานอาหารนะครับ แล้วก็2ลานกางเต็นท์3บ้านพักนะครับของหาดเทียนทะเล แล้ว ข้างหลังเป็นยังไง เดี๋ยวผมพาเดินดูครับ นี่นะครับ คือลานจอดรถนี่ครับเลียบริมทะเลนะครับเพื่อนๆ ขวามือ มีร้านกาแฟนะครับ นี่ เปิดกี่โมงอันนี้ไม่รู้นะ ไม่ได้ถาม
<laughs> อันนี้กำลังจะพาไปที่ ตรงไหน
ก็มี
ที่จอดรถ
ที่จอดรถลานกางเต็นท์
อ่าฮะ
แล้วบ้านพักด้วยสโมสรด้วย
โอเค ไป
ที่เห็นคือขวามือของผมนะครับเพื่อนๆ เป็นสโมสร เทียนทะเลนะครับ ไว้รับประทานอาหาร
อืม
บ้านพักจะอยู่อีกฝั่งนะครับ กับลานกางเต็นท์
อืมฮึ
และที่เห็นข้างหน้าของเราก็คือ เป็นที่จอดรถนะครับ
สองฝั่งเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเค
ครับตอนนี้นะครับถึงหน้าลานกางเต็นท์แล้ว กางเต็นท์และบ้านพักเข้าด้านนี้นะ สโมสรเข้าด้านนู้น ครับเดี๋ยวข้างในเป็นยังไงเราตามมาดูกันครับ ข้างในห้ามนำรถเข้ามานะเพื่อนๆ แต่มีรถเข็นให้ยืมให้บริการ สำหรับ ขนของลงมาจากที่จอดรถ
อืม
แล้วก็เข็นไปถึงเต็นท์เลย
อือฮึ
แล้วมาดูว่า มากางแล้วจะไปติดต่อใครยังไง นี่เลย นี่ครับ ติดต่อด้านหลังนะ ติดต่อด้านหลังเป็นเจ้าหน้าที่เป็นทหาร
ตรงหลังคา เขียวๆตรงนู้นนะคะเนี่ยตรงเนี้ย
ใช่ใช่ใช่ ใช่
อืม
คือตรงนั้นคือจะติดต่อบ้านพักกับลานกางเต็นท์นะครับ คือต้องมาลงทะเบียนกับเขาก่อน แล้วตอนเย็นจะมีคนมาเดินเก็บตังค์นะครับสำหรับลานกางเต็นท์ สำหรับ บ้านพัก ก็ต้องจองก่อนนะ เพราะว่าช่วงนี้เต็มเยอะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเบอร์ติดต่อเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้อีกทีนะครับ
อือฮึ
แล้วด้านขวานี่ เป็นห้องน้ำ นี่ห้องน้ำเดี๋ยวเดินมาดูห้องน้ำหน่อย
ไป
นี่ห้องน้ำข้างๆนี่ข้างๆจุดลงทะเบียนนะ มีอยู่ แบ่งชายกับหญิง สำหรับที่หยอด5 บาทนี่ไม่ต้องหยอดนะครับ เพราะว่าเรามากางเต็นท์ ไม่ต้องหยอด อันนี้สำหรับว่ามีคนมาเล่นน้ำ ถึงหยอด สำหรับคนมากางเต็นท์คือใช้บริการฟรีนะครับ มีทหารดูแลทำความสะอาดอยู่ นะครับ
ไปดูห้องน้ำแล้วก็ไปดูจุดล้างจาน กัน
ได้
<laughs> ได้นะ
อันนี้ห้องน้ำชายนะครับ นี่ห้องน้ำชายเดี๋ยวพาดูนะเพื่อนๆ นี่เป็น อ่างล้างจาน เฮ้ย อ่างล้าง นี่ครับผมได้ให้ดูของ นะครับ ก็เต็นท์10ก็เดี๋ยวเพื่อนๆดูประเมินเอานะครับ มันไม่มีอะไรดีไปซะทุกอย่างหรอกครับเพื่อนๆ
ไปดูห้องน้ำหญิงไหม
เดี๋ยวให้ติภรรยาพาดูห้องน้ำหญิงนะครับว่าเป็นยังไง ตามไปดูกันครับ
ไปครับ ชิบชิบ ไปทางนี้ นะคะห้องน้ำหญิง เหมือนกันนะคะมีอ่าง ล้างหน้า กระจกนะคะทางเข้าก็เป็นอย่างนี้ มีสองห้องเนาะ สองห้อง ห้องอาบน้ำกับ ห้องปัสสาวะ เหมือนกันฝักบัวนะคะฝักบัวเดี๋ยวเราเทสน้ำก่อน โอเคแรงใช้ได้ นะคะความสะอาดก็ ใช้ได้เนาะ ใช้ได้ ต่อไปเราจะพาไปดู จุดล้างจาน จุดล้างจานค่ะ ไปดูจุดล้างจาน
เอา จุดล้างจานก็เป็นเหมือน มันยังไม่เป็นทางการอ่ะเพื่อนๆก็เป็นเหมือนของ
อืม
เหมือนแบบทหารของทหารที่อยู่ที่นี่แล้วก็แบบ ใช้ด้วยกันอะไรประมาณอย่างเงี้ยครับ คือว่า ก็เดี๋ยวพาไปดูดีกว่า
ไป
ครับนอกจาก จุดล้างจานนะครับที่เห็นตรงด้านหน้าแล้วข้างห้องน้ำชายนะครับ แล้วยังมีอีกจุดหนึ่งนะครับด้าน ข้างห้องน้ำหญิงนะครับอันนั้นเป็นจุด น่าจะสำหรับไว้กางเต็นท์นะครับอันนี้ผมก็เพิ่งเห็นเหมือนกัน อันนั้นสะอาดครับ ครับและนี่ก็คือนี่รถเข็น นี่ไว้คอยบริการนะครับเพื่อนๆที่เวลาเอาของมา ก็เดินไกลนะครับแต่มีรถเข็นไว้คอยบริการ ด้านหน้านี่ด้านหน้าสำนักงานบ้านพักหาดเทียนทะเล นี่เดี๋ยวพาไปดูเบอร์โทร เดี๋ยวถ้าเพื่อนๆจะมาก็ติดต่อตามเบอร์โทรนี้เลยนะครับ สำนักงานบ้านพักหาดเทียนทะเลนะครับ นี่เลยนะครับเพื่อนๆเบอร์โทร แล้วก็มีตู้โค้กไว้คอยบริการ พวก ขนมนมเนยอะไรอย่างเงี้ยครับ คือด้านหน้าของผมนี่คือ ทางเดินไปนี่คือบ้านพักนะครับ เดินตรงไปนู่นเลยบ้านพัก
อ่าฮะ
เดี๋ยวพาไปดู
ไปค่ะ
ลานกลางเต็นท์จะให้สุด แค่หินโขดไหนเดี๋ยวพาไปดูนะครับ เนี่ยเพื่อนๆสามารถกางได้เลย แถวเนี้ย
ใช่เขาตกกัน
แล้วก็มีปลั๊กไฟตลอด
นี่ไงเราถึงแล้วคุณ ถึงปุ๊บแขนที่หลุดพอดี เฮ้ยใครจะกล้ามานั่งเขากลัวแก๊งเรา เป็นบ้าๆบอๆอะไรก็ไม่รู้
เวิร์กนี้ก็สวยนะ
นี่คือ ที่กางเต็นท์เขาให้สุดแค่หินโขดนี้นะเพื่อนๆจะมาก็จับจองไว้ก่อนเลย แล้วข้างหลังผมนี่คือเป็นของบ้านพักนี่พามาดู
บ้านพักต้องจองที่เดียวกันไหมอ่ะ
จองตามเบอร์โทรเลยครับโทรมาจอง
อ๋อ โอเค
นี่ เป็นบ้านพัก เป็นโซนบ้านพักนะนี่ คือสุดจากเขตนี้เป็นโซนบ้านพักอันนี้
ป่ะ
มีเริ่มตั้งแต่หลังประมาณ เห็นเขาพูดนะ ประมาณ 700-800 ถึง ระดับพันถึง น่าจะ 3,500 นะ ต้องใครสนใจ
ให้โทรมาเนาะ
ให้โทร
ต้องโทรมาสอบถามดูเพราะว่าทางของเราอ่ะเราก็ไม่ได้โทรมาถามว่าแบบบ้านพักเท่าไหร่อะไรเงี้ยแต่แบบเหมือนเห็นเขาคุยกันว่าแบบมีบ้านพัก
มาก่อน ใช่ เราโทรไปถามเรื่องกางเต็นท์อย่างเดียว
ใช่
นี่นะครับ บ้านพักก็สวยนะเพื่อนๆนี่ ข้างหน้าเป็นโซนเลยมองไปนี่เห็นเรือหลวงนะ เรือหลวงจักรีนฤเบศรนะด้านหน้า
อยู่ตรง นู้นนะคะเนี่ยค่ะ
ใช่ เดี๋ยวเราจะพาไปดูลานกางเต็นท์กันนะครับ เพื่อนๆ อันนี้คือสุดแล้วเป็นลานบ้านพักแล้ว
อันนี้ใครสนใจก็ติดต่อตามเบอร์ที่เราถ่ายมาตรงเมื่อกี้นะ
ใช่
ตรงตู้ก่อนตู้โค้กอะค่ะ อันนี้เขากำลังจะกลับไปที่เต็นท์ของเขาแล้ว ก็เนี่ยสุดแค่โขดหินนี้
แน่ๆให้คือกางเต็นท์นี่คือสุดแค่โขดหิน กล้องนอนและกล้องง่วง
<laughs> สุดโขดหินนี้นะคะ จากที่ดูคือมีไฟนะมีไฟตลอดทาง คือเอาปลั๊กมาพ่วงได้ หาปลั๊กมาพ่วงเองนะ
คือ ไฟที่นี่นะครับ
อืม
เขาเจ้าหน้าที่ทหารจะปล่อยให้ประมาณ 5 โมงถึง 6 โมงเย็น
อืม
ถึง 6 โมงเช้านะ ของพรุ่งนี้ไม่ได้ปล่อยให้ทั้งวันทั้งคืนนะครับ มีเวลาของเขา
อืม ไป
แล้วลืมบอกเลยค่าบริการที่นี่คิดเป็นเต็นท์นะครับ ต่อหนึ่งหลังไม่มีคนนะหนึ่งหลังคิดเป็นหลังละ200 บาท ต่อคืน
อืม
ไม่มีคนนะเหมาเลย
อืม
ให้ดูบรรยากาศครับเพื่อนๆจะได้เพื่อนๆที่จะมาก็เลือกไว้เลย
เลือกไว้เลยเนี่ยแบบริมทะเลเลยนะคะริม ริมริมเลยนะคะ
นี่เดี๋ยวพาเดินดูหน้าหาดนะเพื่อน นี่เป็นสำหรับหน้าลานนะหน้าลานกางเต็นท์ก็จะสุด ประมาณจากนี่จากหินโขดนู้นที่เขาให้กลางเนาะ แล้วก็ไปถึงนู่น จะมีเขาเรียกว่าอะไรอะที่ชมวิว
อือหืออยู่ข้างบน
และตรงนี้อยู่ในเขตรับผิดชอบของพื้นที่ของกองเรือยุทธการนะครับ พาไปดูนี่หน้าหาดเป็นยังไงบ้าง คือมาไว้ก็ได้ที่ติดทะเลนะข้างหน้านะ
จริงๆมันก็ติดหมดนะ
เมนูตอนเที่ยงนะครับ มาชมกันว่ามีเมนูอะไรบ้าง นี่นะครับ เมนูแรก มาทะเลก็ต้องกินอาหารทะเลนะครับ ขาดไม่ได้นะครับ ตำบักหุ่ง
ตำมั่ว ล้าง อากาศดีปะ
ฮะ
อากาศลมเย็นมากเลย
ลมเย็นนะ ตอนแรกมาไม่มีลมเลยโคตรร้อนอ่ะ ตอนเนี้ยลมพัดตลอดเลย
ฝนจะตกจ้ะ
มาครับ นี่อยู่พม่าครับย่างกุ้ง
<laughs>
ลมแรงมากเลยครับเนี่ย รอบเที่ยงครับผมรอบเที่ยง ครับผมตอนนี้ เวลาประมาณ 5-6 โมงเย็นนะครับ ผมก็กำลังติดตั้งระบบ ส่องสว่าง เพื่อสู้กันตอนกลางคืนต่อนะครับ ติดรอบๆเต็นท์ และตอนนี้นะครับเป็นช่วงเวลาที่น่าเล่นน้ำมากๆนะครับ เพราะแดดกำลังอ่อน เด็กๆกำลังเล่นน้ำสนุกสนานกันเลยนะครับ แล้วพระอาทิตย์ กำลังจะตกดินนะครับ ตอนนี้สวยมากนะครับเพื่อนๆ นี่ก็คือบรรยากาศรอบๆ แล้วตอนกลางคืน คือขออภัยนะครับ ผมไม่ได้ถ่ายทำไว้นะครับ อรุณสวัสดิ์ยามเช้านะครับ กับเช้าวันใหม่ หน้าริมเล เมนูยามเช้านะครับ ข้าวต้มหมูสับ ขอลื่นๆหน่อยนะครับ เมื่อคืนหนักไปหน่อย ครับ เมนูข้าวต้มนะครับ เราก็ฟังเสียงคลื่นไปเรื่อยๆ บรรยากาศคือได้มากเลยครับเพื่อนๆ ข้าวต้มหมูสับอร่อยอร่อย ชุ่มๆคอ และแล้วก็จบลงนะครับกับทริปหาดเทียนทะเล ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้กับช่องหาแต่แนว Channel ด้วยนะครับ แล้ว EP ต่อไปเราจะไปที่ไหน ฝากเพื่อนๆและ FC ติดตามรับชมกันด้วยนะครับ แล้ววันนี้ สวัสดีครับ